เปิดเรื่องมาที่สนามบิน ขณะที่นักโทษได้หลบหนีการดำเนินคดีไปยังฟิลิปปินส์ปี สองพันสิบหก กลุ่มแรกได้ถูกส่งตัวกลับมายังเกาหลีทางเครื่องบินเช่าเหมาลำ แต่ก็มีเหยื่อที่โกรธแค้นจองดงพิว นักโทษหนึ่งในนั้นที่ได้เข้าไปทำร้ายจองดงพิว และเมื่อเจ้าหน้าที่สกัดตัวเขาเอาไว้ เขาก็ได้กดจุดระเบิด ซึ่งเขาใส่มาเต็มกระเป๋า เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่เจ็ดนายเสียชีวิต และผู้โดยสารกว่า สามสิบ คนได้รับบาดเจ็บต่อมาเมื่อต้องส่งนักโทษกลุ่มที่สองกลับมา จึงมีการเปลี่ยนการเดินทางเป็นทางเรือบรรทุกสินค้า Frontier Titan แทนเพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าถึงของประชาชน โดยจะใช้เวลาเดินทาง สาม วันมาขึ้นที่ท่าเรือปูซาน และใช้เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์กว่า ยี่สิบ นายเมื่อนักโทษถูกลำเลียงขึ้นเรือ ขณะที่โอแทอุง หัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้ายึดหน่วยยามฝั่ง เพื่อภารกิจล่าหมาป่าครั้งนี้ มีนักโทษหมายแดงอยู่สองคน คือพักจงดูที่โดนข้อหาฆาตกรรมถึง สิบสาม กระทง และหาเรื่องผู้กองอีซอกอู ตั้งแต่ก่อนขึ้นเรือ จึงถูกเขาซ้อมจนน่วม กับอีโดอิล มีข้อหาวุ่นวายกับซากศพมนุษย์ และทำร้ายร่างกาย สิบเจ็ด กระทง โดยที่โดอิลนั้นนิ่งเงียบไม่พูดจาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งนักโทษชายนั้นก็ถูกแยกเข้าห้องพักละสองคน ส่วนนักโทษหญิงอย่างชเวมยองจู ก็ถูกพาเข้าไปขังในอีกห้อง ตรงส่วนพื้นที่ห่วงห้าม มีอีดายอนและซูจินเฝ้าเอาไว้ ทุกคนจะถูกล่ามกุญแจมือไว้กับโซ่บนเสา นักโทษจะได้รับอาหารวันละสองมื้อ เข้าห้องน้ำได้วันละครั้ง และมีแค่ยาสีฟัน ไม่มีแปรงสีฟันให้เพื่อความปลอดภัย เรือออกจากท่าเวลาตามกำหนด สิบเจ็ดนาฬิกาของฟิลิปปินส์ โดยบนเรือนั้นมีอีคยองโฮ หมอ และซงอึนจิน พยาบาลโดยสารมาด้วย แต่คยองโฮนั้นได้แอบหยิบหลอดฉีดยาและยาบางส่วนใส่ถุงกระดาษออกไป ขณะที่เจ้าหน้าที่แจกจ่ายอาหารให้นักโทษและคนในทีม คยองโฮก็ได้เอาอาหารและยาลงไปที่ห้องชั้นล่าง ที่นั่นเขาต้องฉีดยาสลบให้ร่างนักโทษคนหนึ่ง ซึ่งก็คืออัลฟาหรือคิมฮันกยู ที่สภาพเน่าเหมือนซากศพ มีหนอนเต็มปาก แต่ก็ยังถูกใส่เครื่องช่วยหายใจเอาไว้ คืนนั้นเรือได้เข้าสู่น่านน้ำสากล พยากรณ์อากาศคาดว่าจะมีฝนตก ขณะที่เจ้าหน้าที่หน้าห้องมัวแต่คุยเล่นกัน จงดูก็ได้สำรอกเอาลวดออกมา และสะเดาะกุญแจมือของตัวเองอย่างง่ายดาย ก่อนที่จะโยนลวดส่งต่อให้นักโทษร่วมห้องอีกคน เวลาเดียวกันนั้นเอง คิมกยูแท และลูกน้องซึ่งเป็นพวกเดียวกันกับจงดูและโกกอนแบ นักโทษร่างใหญ่อีกคนก็ได้แอบไปหยิบอาวุธก่อนจะฆ่าเจ้าหน้าที่สามนายที่กำลังเข้าเวรและดันบังเอิญมาเห็นเข้า และถูกลากศพไปซ่อน จากนั้นก็เข้าไปยังห้องกัปตัน และฆ่ากัปตันกับผู้ช่วย เหลือลูกเรือที่ขับเรือเป็นไว้สองคน แล้วกยูแทก็ได้ทำลายวิทยุตัดสายสื่อสารและสัญญาณดาวเทียมทุกเครื่อง ทำให้ทีมบนฝั่งของแทอุง สัญญาณขาดไปหมดทุกทาง ส่วนที่ชั้นสาม จงดูก็ได้ฆ่าตำรวจเฝ้าหน้าห้อง พร้อมกับพรรคพวกที่บุกเข้ามาฆ่าตำรวจไปอีกหลายนาย จงดูนั้นทั้งกัดหูและแทงตำรวจอย่างโหดเหี้ยม ก่อนที่จะฉี่รดศพของตำรวจลงไปอีกด้วยความสะใจ ทางด้านของดายอนที่เดินหาสัญญาณวิทยุก็ได้เจอเข้ากับคยองโฮและตำรวจอีกสามนายทั้งหมดนั้นสังเกตเห็นคนถือขวานอยู่บนหอบังคับการจึงรีบตรงไปที่นั่นทิ้งให้คยองโฮยืนอยู่ตรงนั้นคนเดียวนักโทษทุกคนจึงถูกพรรคพวกจงดูช่วยให้หลุดพ้นจากพันธนาการซึ่งจงดูก็ได้ใช้ปืนจากศพตำรวจฆ่านักโทษคนหนึ่งเพียงเพราะเขาเล็งดายอนไว้เหมือนกับจงดูแล้วอีโดอิลก็ได้เดินมาบอกกับจงดูว่าให้ยึดเส้นทางเดิมกลับไปเกาหลีอย่าทำอะไรที่เขาจะต้องเสียใจแต่จงดูก็ไม่สนใจแถมนักโทษคนอื่นก็ไม่มีใครอยากกลับไปเกาหลีเหมือนกันเมื่อซอกอูดายอนและตำรวจอีกสองนายเข้าไปยังห้องกัปตันทั้งสองฝ่ายก็ได้เปิดฉากยิงใส่กันอย่างดุเดือดจนตำรวจตายไปอีกหนึ่งนายส่วนฝั่งกยูแทก็ถูกยิงตายไปหมดมีลูกเรือเหลือรอดหนึ่งคนที่กำลังช็อกมากแต่ก็บอกดายอนไปว่ายังมีโทรศัพท์ดาวเทียมอยู่ที่ห้องเครื่องที่สามารถติดต่อทางเกาหลีได้ทางฝั่งของจงดูเขาก็ได้เปลี่ยนชุดและเผยให้เห็นรอยสักเต็มร่างกายของเขาก่อนที่จะสั่งให้กอนแบเก็บกวาดพื้นที่ชั้นสามค่อยให้เขาไปหามยองจูที่น่าจะรอกอนแบอยู่ตอนนี้ก่อนจงดูจะเดินออกไปทำให้โดอิลกับซนซูซองนักโทษสูงวัยต้องเดินตามไปอย่างเลี่ยงไม่ได้แล้วคยองโฮก็ได้กลับเข้ามาในห้องพักก่อนจะรีบบอกอึนจีว่าเห็นตำรวจชักปืนออกมาและได้ยินเสียงปืนและต้องรีบห้ามด้วยความหวาดกลัวเมื่ออึนจีจะออกไปดูอึนจีก็ไม่คิดเลยว่าคยองโฮจะขี้กลัวขนาดนี้ส่วนกอนแบก็เก็บศพเข้าห้องเย็นจนเสร็จเรียบร้อยขณะเดียวกันนั่นเองเลือดจากศพทั้งหลายก็ไหลลงมาตามท่อก่อนจะหยดลงบนร่างของอัลฟาแล้วทันใดนั้นเขาก็ตื่นขึ้นก่อนจะดึงหน้ากากออกซิเจนออกทางด้านของจงอูก็ได้ลงมาที่ห้องเครื่องและฆ่าคนงานไปหนึ่งคนก่อนจะขู่ถามหาโทรศัพท์ดาวเทียมจากคนงานอีกคนพอได้คำตอบว่ามันอยู่ที่ห้องควบคุมเครื่องยนต์ด้านบนจงอูก็ได้สั่งให้ลูกน้องขึ้นไปทำลายมันซะตัดภาพมาที่ซอกอูดายอนที่ขึ้นมาถึงชั้นสามและพบว่าทั้งชั้นนั้นเต็มไปด้วยเลือดแต่ไม่มีร่างของใครอยู่เลยแล้วทีมของจองพิวซองที่ได้ยินเสียงปืนก็รีบตามมาสมทบตอนนี้เหลือตำรวจอยู่เพียงแค่แปดนายเท่านั้นส่วนจงดูเมื่อทำลายโทรศัพท์ไปแล้วเขาก็ตั้งใจจะแทงหัวหน้าวิศวกรที่หมดประโยชน์ทิ้งแต่ก็ถูกโดอิลรั้งแขนเอาไว้และตอนนั้นเองซอกอูก็ได้โผล่มายิงผ่าใส่กลุ่มนักโทษจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เข้าต่อสู้กันแล้วอยู่ๆอัลฟาก็ได้กระโดดเข้ามาเพียงแค่ลูกถีบเดียวทำเอานักโทษคนหนึ่งกระเด็นไปอย่างไกลและแรงก่อนจะตายในทันทีทำเอาบรรยากาศรอบข้างต้องตกอยู่ในความเงียบสงัดอัลฟานั้นถูกเย็บตาทั้งสองข้างแต่ใช้การจับการเคลื่อนไหวและรังสีความร้อนแทนการมองเห็นทั้งยังแข็งแกร่งจนอาวุธอะไรก็ฆ่าไม่ได้เพียงแค่ไม่กี่วินาทีอัลฟาก็สามารถจัดการทั้งนักโทษและตำรวจไปอีกหลายคนจนจงดูตัดสินใจใช้ไรเฟิลกราดยิงใส่แต่ก็ยังทำอะไรอัลฟาไม่ได้อัลฟาจึงได้เดินเข้ามาหาจงดูก่อนจะใช้ขวานฟันเขาแขนขาดและเฉาะหัวจงดูอย่างโหดร้ายในตอนนี้เรือทั้งลำนั้นเต็มไปด้วยเลือดที่ไหลโดนเครื่องยนต์จนเริ่มช็อตทำให้ไฟค่อยๆดับลง อัลฟานั้นฆ่าไม่เลือกแม้แต่ซอกอูเองก็พลาดท่าถูกทำร้ายโชคดีที่โดอิลนั้นเข้ามาช่วยไว้ทันแต่แล้วกระสุนของดายอนก็สามารถเจาะเข้าไหล่ของมันได้แม้จะไม่ได้ทำให้มันรู้สึกเจ็บปวดเลยก็ตามแต่ซอกอูดายอนโดอิลและซูซอนก็หนีเข้าไปในลิฟต์ได้ทันจากนั้นทั้งสี่ก็รีบไปหาคยองโฮขณะที่แทอุงได้รับสายจากผอ.พโยผู้มีรอยประทับหมายเลขและรอยกรีดแบบเดียวกันกับอัลฟาที่กำลังโมโหอย่างมากและสั่งให้แทอุงไปเอาตัวอัลฟามาให้ได้จนแทอุงเองก็ระเบิดอารมณ์โกรธออกมาตาข้างหนึ่งของเขาเลยกลายเป็นสีฟ้าเขาสามารถชกตู้ไฟจนพังได้ในหมัดเดียวแล้วกอนแบกับจินคังอูลูกชายของมยองจูก็ได้มาหามยองจูที่ห้องขังหญิงบนเรือซึ่งมยองจูกับนักโทษหญิงอีกคนก็ได้จับซูจินล่ามไว้อยู่ที่มุมห้องตัดภาพมาที่บนดาดฟ้าของเรือลูกเรือสองคนในห้องกัปตันที่รอดมาได้และกำลังปล่อยเรือชูชีพลงแต่แล้วทั้งสองก็ถูกอัลฟาโผล่มาฆ่าทิ้งจนได้อีกด้านอึนจีที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจากข้างนอกเธอจึงได้ปลุกคยองโฮที่นั่งหลับอยู่ก่อนจะเดินไปดูที่หน้าต่างและเห็นเรือชูชีพแกว่งไปแกว่งมาก็โล่งใจว่าเป็นแค่เสียงเรือชูชีพที่ตกลงมาแต่แล้วจู่ๆมือของอัลฟาก็ได้ทะลุหน้าต่างเข้ามาบีบทะลุคออึนจีจนเธอตายลงในที่สุดคยองโฮจึงรีบวิ่งหนีออกไปจากห้องแต่ก็ได้เจอกับพวกดายอนทำเอาคยองโฮถึงกับกลัวจนแทบไม่มีสติจนเผลอหลุดปากออกมาว่าเขาได้รับคำสั่งจากอีออนเจเนติกบริษัทยายักษ์ใหญ่ให้ฉีดยาสลบให้อัลฟาทุกหกชั่วโมงและเขาก็มีเก็บยาบางส่วนไว้ด้านล่างซอกอูจึงได้บอกให้ดายอนพาพวกเขาลงไปส่วนตัวเองจะไปตามหาคนอื่นดูก่อนจะแยกออกไปคนเดียวขณะที่กอนแบยังอยู่ในห้องกับพวกผู้หญิงลูกน้องสองคนหน้าห้องก็ถูกอัลฟาฆ่าตายก่อนที่มันจะเข้ามาในห้องและจัดการฆ่าซูจินไปก่อนพอมยองจูดึงกอนแบให้รีบหนีอัลฟาก็ใช้มีดฟันขาสองข้างของคังอูขาดในทีเดียวและตามฆ่านักโทษหญิงอีกคนทันทีก่อนจะหยิบปืนสั้นที่อยู่บนพื้นขึ้นมาทางด้านพวกของคยองโฮที่ลงมาด้านล่างก็พบว่าประตูถูกเปิดเอาไว้คนของบริษัทยาสองคนนั้นถูกอัลฟาจัดการไปเรียบร้อยแล้วคยองโฮจึงรีบเอายามาทำแผลให้ซูซอนส่วนดายอนก็หยิบสมุดเล่มหนึ่งขึ้นมาในนั้นมีข้อมูลของอัลฟาอยู่คิมฮันกยูถูกบังคับให้เข้าร่วมกองทัพญี่ปุ่นและกลายเป็นหนูทดลองสร้างอาวุธสังหารที่ผลลัพธ์ดีที่สุดตัดภาพมาที่ฝั่งของกอนแบกับมยองจูที่วิ่งเข้าไปในลิฟต์แต่อัลฟาก็กระโดดมาจากไหนไม่รู้มาอยู่ข้างนอกบนตัวลิฟต์นั้นได้ทางด้านของคยองโฮที่ได้ข้อมูลเพิ่มจากแล็ปท็อปว่าอัลฟาได้รับผลข้างเคียงจากการผ่าสมองความเจ็บปวดที่ได้รับจึงทำให้แสดงออกมาเป็นความรุนแรงอย่างที่สุดและตอบสนองต่ออุณหภูมิและกลิ่นเลือดเหมือนหมาป่าที่ไม่มีวันแก่ชราย้อนกลับไปที่ญี่ปุ่นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ทีมแพทย์และทีมทหารกำลังปรบมือให้กับความสำเร็จในการผ่าตัดอัลฟาแต่แล้วอัลฟาก็ลุกขึ้นมาจากเตียงผ่าตัดและฆ่าทุกคนทิ้งอยู่ตรงนั้นจนหมดสิ้นตัดกลับมายังปัจจุบันอัลฟายิงและกระทืบจนเพดานลิฟต์เป็นรูก่อนที่เขาจะคว้าหัวกอนแบไป ซอกอูที่เข้ามาเห็นพอดีจึงช่วยมยองจูออกไปจากลิฟต์ก่อนขณะที่สายลิฟต์กำลังจะขาดตัวลิฟต์ก็ได้ร่วงลงไปครึ่งชั้นกอนแบที่ร่วงลงมาพร้อมกับอัลฟาก็ได้คว้าขาอัลฟาเอาไว้ไม่ให้ไปหามยองจูตัวเองจึงถูกอัลฟาหักคอตายแล้วลิฟต์ก็ได้ร่วงตกลงไปจนระเบิดแต่อัลฟาก็ยังไม่ตายซอกอูเองก็รีบพามยองจูวิ่งออกมาทันทีเวลาเดียวกันนั่นเองแทอุงและทีมก็ได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อไปที่เรือโดยที่เขาได้ฉีดตัวยาบางอย่างเข้าตัวเองเพื่อเตรียมความพร้อมส่วนซอกอูก็ได้ให้มยองจูเข้าไปหลบในห้องเย็นที่มีแต่ศพเต็มไปหมดแล้วตัวเองก็ไปสู้กับอัลฟาและออกแรงกัดกระชากจนแขนมันขาดข้างหนึ่งก่อนจะถูกมันทุบหัวจนแน่นิ่งไปมยองจูที่แอบดูอยู่ก็ได้รีบแกล้งนอนกลั้นหายใจลงไปกับศพบวกกับโชคดีที่มีเสียงด้านนอกดึงความสนใจของอัลฟาจนเธอรอดตายแล้วฮอของแทอุงก็ได้ลงจอดบนเรือทีมจึงได้เริ่มออกสำรวจจนเจอเข้ากับมยองจูที่วิ่งหนีมาเธอโวยวายว่ามีสัตว์ป่าอยู่บนเรืออุตส่าห์รอดจากอัลฟามาได้แต่กลับถูกแทอุงยิงตายคาที่แล้วพวกดายอนก็โผล่มาเพราะได้ยินเสียงของฮอแม้เธอจะบอกว่าเป็นตำรวจแต่แทอุงก็ไม่ฟังจึงได้ยิงเธอไปอีกคนเมื่อโดอิลเห็นดังนั้นก็ได้พุ่งเข้าทำร้ายพวกของแทอุงทันทีทำให้แทอุงรู้ว่าเขาเป็นพวกที่ถูกจับมาทดลองเหมือนกันตอนนั้นเองโดอิลที่ได้รอดและหนีไปได้ก็ถูกแทอุงตามล่าเมียกับลูกของโดอิลจึงถูกฆ่าตายและแม้ว่าโดอิลจะพยายามฆ่าแทอุงจู่ๆอัลฟาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและฆ่าลูกน้องของแทอุงไปหนึ่งคนแทอุงจึงได้สั่งให้กราดยิงเข้าไปทันทีแต่สุดท้ายลูกน้องของแทอุงก็ไม่รอดเหลือคนหนึ่งที่ต่อสู้กับโดอิลอยู่ส่วนแทอุงก็ต้องลงมือสู้กับอัลฟาด้วยตัวเองคยองโฮจึงอาศัยช่วงชุลมุนพาซูซอนไปที่ฮอแต่คนขับนั้นไม่ยอมออกทั้งคู่จึงได้ยิงใส่กันและก็โดนซูซอนไปด้วยตัดภาพมาที่ด้านของแทอุงกำลังที่เขามีอยู่นั้นสามารถล้มอัลฟาจนตายลงได้เขาปาดคออัลฟาอย่างไร้ปราณีก่อนจะจู่โจมโดอิลเป็นรายต่อไปแน่นอนว่าแทอุงนั้นอยากจะให้โดอิลตามเขากลับไปด้วยร่างกายที่ไม่เจ็บไม่ปวดและไม่แก่ลงเลยทำให้แทอุงรู้ว่าคนที่ผอ.พโยต้องการก็คือโดอิลแทอุงจึงได้ยั่วโมโหโดยการพูดถึงลูกของโดอิลจึงโดนแทงและถีบตกลงทะเลไปซึ่งโดอิลเองก็ได้โดดลงตามไปด้วยหนังเฉลยว่าความจริงแล้วผอ.พโยคือหนูทดลองรุ่นเดียวกันกับอัลฟาและแทอุงก็ไม่ได้ฆ่าลูกของโดอิลเพราะเด็กน้อยเองก็มีตาสีฟ้าข้างหนึ่งและตอนนี้เด็กคนนั้นก็ถูกผอ.พโยจับขังไว้ส่วนโดอิลก็ยังไม่ตายเขาว่ายน้ำขึ้นฝั่งและเดินไปตามชายหาดแห่งหนึ่งด้วยสีหน้าที่มุ่งมั่นก่อนที่ตัวหนังจะตัดจบลงเป็นไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Project Wolf Hunting เรือคลั่งเกมล่าเดนมนุษย์ปี สองพันยี่สิบสอง ผมว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยการดำเนินเรื่องกระชับน่าติดตามต่อเนื่องช่วงแรกปูพื้นเรื่องน่าสนใจหลังจากนักโทษแหกคุกคุมขังได้ก็บาดเจ็บล้มตายกันระนาวตายแบบปุ๊บปั๊บตายด้วยนะไม่ยืดเยื้อโหดมันทะลุองศามากครับใครที่เป็นแฟนหนังแอคชั่นเกาหลีใต้ต้องห้ามพลาดภาพยนตร์เรื่อง Project Wolf Hunting เด็ดขาดรับประกันความเลือดสาดท่วมจอโหดจัดๆบู๊สุดมันนักแสดงคับคั่งหนุ่มซออินกุกโหดสุดเท่าที่เคยเห็นมาจองโซมินสวยเก่งเท่ จางดงยุนโหดเลวดีมีครบ ภาพแสงสีเสียงลุ้นระทึก สนุกน่าติดตามครับ สำหรับหนังเรื่องนี้ได้คะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดหนึ่ง คะแนน จากเว็บ Tomatoes แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน